เออ สิเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิลง มันสิบ่หมุนเอาติ้วๆเลยติ ว้าย <laughs> หน่วยซ้ำเบิดแล้วตินี่ ลงใบบักอย่างแรงเลย จะต้องเอาต้นมันลงก่อน แล้วอีกต้นหนึ่งมันสิได้ขึ้นแทน พี่ค่ะ บัดนี้เขาเจ้าเอาเอาหยวกไป เอาต้นนั้นไปเฮ็ดหยวกแกงหยวกเด้ค่ะ เขาก็สิตัดเอาต้นมันนี่ไปแกงหยวกได้หลายอยู่เดะ เดี๋ยว จะบอกพี่สาวมาเอาไปแกงหยวกก่อน มื้อนั้นคุณครูไปซื้อแกงหยวกมากินแซ่บแซ่บพี่น้อง I stopping okay sending love thank you เฮลิมา thank you ค่ะ ขอบคุณนะคะ มาส่งกำลังใจจอดให้ไม่เป็นไรค่ะ ดีเล็ก บิงซูไม่ได้มา บิงซูนอนป่วยอยู่บนเตียงเลยทีนี้วันเนี้ย บิงซูนอนป่วยเลยนะ เดี๋ยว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 เอาเจ้าตัวเล็กเจ้าตัวเล็กมามาเห็นวิ่งมาเห็นแม่หลบถอยกลับไปละ <laughs> กลับไปแล้ว เอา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 ตึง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  ตึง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  ไปละไปละ ชอปเปอร์ มาเร็วๆลูกมาเร็วๆมาวิ่งออกกำลังกายก่อนแล้ว ชอปเปอร์มา เปอร์มาหาแม่เร็วๆมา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  พี่เปอร์มาลูกมาเร็วๆเร็วๆครับพี่เปอร์มาพี่เปอร์มาพี่เปอร์มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเร็วเร็วเร็วลูกมาเร็ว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  ปึ้ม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 พี่เปอร์มาแล้ว แสดงว่ามีหมาน้อยออกลูกด้วยเนาะ ว่านี่หญ้างามแห้งแห้ง ขึ้นหอดอันขึ้นหอด เกี่ยวหญ้าให้งัวแม่ คุณครูเห็นหญ้างามจังซี่นี่สะออนเด้เพราะว่า คนเคยเลี้ยงงัว คนเคยเลี้ยงงัวนี่สิเสียดายหญ้า ถ้ามัน เขาเจ้าปล่อยให้แก่ถิ่มก็สิเสียดายอยู่เดะ เคยเลี้ยงงัวแต่ก่อนนั่นหายากแรงหญ้า บ่ได้มาง่ายง่ายเดะหญ้า อุ้ย นี่ค่ะ อืม นี่กล้วย สามเครือพี่น้อง นี่ เด็กกล้วยสามเครือ